ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เอ่อ พบกันแล้วอีกครั้งนะคะ กับรายการกันกูกัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาย้อนวันวาน คือมันจะมี account ใน เอ่ออินสตาแกรมทุกคนคือคิดถึงทุกคนมากนะ แล้วก็ยิ่ง <coughs> อืม คือเราก็พอไบร์ทวินมันไม่ได้คู่กันนะคะ คือไม่ได้ออกงานคู่กันก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ react เท่าไหร่ทุกคน คือตอนนี้ถ้าไปถ้าถามจริงๆนะก็คือไปตามไปตามดูจุงดัง แล้วก็ตอนนี้ ทุกคนในช่องเป็นยังไงบ้าง คิดถึงจัง คือ เวลา เวลาที่มุกดูคลิปน้องวิน หรือว่าน้องวินไปออกงานอีเวนต์ต่างๆอ่ะไม่รู้เป็นไรทุกคนมุกชอบมีน้ำตา คือแบบ มันยังไง แล้วก็พอตามหลายๆคู่นะเมื่อก่อนอ่ะคือเราไม่เคยตามคู่อื่นเลยทุกคนเราตามแต่ไบร์ทวินไบร์ทวินไบร์ทวินเราไม่รู้ว่า เออการเป็นสาววายเนี่ย มันเป็นยังไงแต่เราอะคือตามไบร์ทวิน แล้วพอเราไปดูปุ๊บหลายๆคู่นะ เราเข้าใจเลยว่าคำว่าเสียสละคำว่า เป็น พาร์ทเนอร์ กันอะมันมากกว่า คือมันมากกว่าคำว่าแฟนนะมุกว่าเอาจริงๆมันมันเป็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็น คือมันทุกอย่างจริงๆอะ everything เออคำว่า พาร์ทเนอร์ นี่คือมันคือการเสียสละจริงๆนะมันคือการแบบ อยู่ด้วยกันไปหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปี คือบางคู่อ่ะ เอ่อนักแสดงซีรีส์วายบางคู่อ่ะเขาอยู่กันแบบหกเจ็ดปี คือคือนับถือใจอ่ะ นับถือใจจริงๆทุกคนคือคำว่า พาร์ทเนอร์ นี่มันยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วบางบางคู่เขาก็แยกกันไปเจอคู่ใหม่บางคู่เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิม อืมมันก็แบบนี้นะ ทุกคน ทำไมมันแคปหน้าจอไม่ได้ก่อน อืมคำพาร์ทเนอร์คำว่า พาร์ทเนอร์ มันเลยยิ่งใหญ่ไง